มาดีจ้ะ ต่อเลยคุณ เอ้ย แล้วมันเก็บผลผลิตยังไงวะ แล้วมันต้องใช้อะไรมั่ง นี่อัพไปแล้ว10 ชั่วโมง อัพอะไรต่อดีวะ อัพอะไรสักชั่วโมงนึงดีอะ นี่เท่าไหร่7 นาที 7 นาที อ๋อยังต้องเดินมาเก็บอีก17มันอัพอะไรได้ต่ออีกวะเนี่ย อัพไม่ได้ละ แล้วเนี่ย อัพไม่ได้แล้ว ไม่ค่อยมีอะไรอัพได้แล้วเวลามันอัพมันก็น้อย <coughs> เนี่ยถ้า ห้องเครื่องมืออ่ะ เนี่ยชั่วโมงครึ่งอ่ะเอาไปเลย4 ชั่วโมง ช่างมัน ไม่ได้หินไม่พอแล้วห้องพยาบาลอ่ะ7 นาที ครึ่งชั่วโมงกดไปเลย ใช้คนงานพอแล้วมั้ง ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง10 ชั่วโมงดูซ้ายมือซ้ายมือบน นี่เลยแล้วนอนเลย ลืมเก็บไฟฟ้า ครึ่งชั่วโมงอ๋อมันหายไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง ถ้านอนนะ อ๋ออย่างนี้นี่เอง แจ๋วแจ๋วแจ๋วอยู่แจ๋วอยู่ นี้เวล5แล้ว ขึ้นได้ยังวะยังต้องเวล6เฮ้ย นี่ ฝึกทหารได้8 นายแล้ว นี่ยัง5อยู่ เวล5ฝึกได้8 นายเลยวะ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว สมุนไพร เก็บก่อนเอาอาหารเนี่ย เดี๋ยวอีกหน่อยพวกนี้ไม่ต้องใช้แล้ว มีฟาร์มอันนี้แล้วเนี่ย 48 ตัว โอ้ โอ้ยอาหารเริ่มเหลือ เหลือเลยตอนนี้อาหารอะ ส่วนผสมน้ำ น้ำยังเหลือเยอะอยู่ พอเล่นนอกรอบอะ แต่เห็นเยอะมาก ทำยา ยากล่อมประสาท รักษาทหารบาดเจ็บบาดหักจะลดตัวจับเวลาลง1 นาที กรุณาส่งแพทย์ ผมไม่มีคนให้ทำ อันนี้ห้องครู อันนี้คนแรกเหมือง ไม่มีใครสปีดดีๆเลย มาอยู่เหมืองต่อไป อันนี้มันผลิตต่อนาทีเท่าไหร่อะ ต่อชั่วโมง 45 ตัว พื้นที่ 180 แจ๋ว เรานอนไปแล้วนี่ แล้วกดอัพ กดรับของได้ เห็นปะ พระจันทร์เสี้ยว จะได้นอนได้อีกรอบนึง แจ๋วเลย 80 แล้วว่ะ แจ๋ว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  งั้นเราก็ อัพดิ เฮ้ย เดี๋ยวไปเก็บหินก่อน เก็บหินนั่นหินต้องใช้ ขึ้นสักทีสิ เก็บ เหล็กยังไม่ต้องหรอกมั้ง โอ้ 15 วิ ไปอัพเลย อัพ ที่ฝึก ชั่วโมง 45 ไม่ได้ ไม่ได้ มันเกิน ช่วยเหลือ แล้วก็ไฟฟ้าเหลือเลย สปีดไป มันต้องชั่วโมงหนึ่งไฟฟ้าได้เยอะ สปีดต่อ เหล็กตอนนี้ก็เยอะแล้ว ให้ใช้ไปมั่ง เดี๋ยวพอตก พอนอน ก็เอาไปลงเหมือง น่าจะเพียงพอแล้วล่ะ โอ้โห เต็มอีก ต้องใช้จริงๆว่ะ ขออภัยเสียงรถด้วยนะจ๊ะ ติดถนนอย่างว่าคุณ ตอนนี้ก็เสียงดีขึ้นแล้วนี่ เสียงคมชัดขึ้นเยอะเลย ใช่ไหม แต่ลมแรงมาก มันต้องอย่างนี้สิ เก็บเห็ดก่อน แจ๋ว ตอนนี้คนงานไม่ว่างแล้วเนาะ แล้วก็นอนเลย รับหนึ่ง โอเค นอนอีกทีนึง สว่าง มีคัตซีนให้ดูแล้ว เดี๋ยวรู้แล้ว รู้แล้ว อย่ามากด วิจัย ชลประทาน ยังไม่ได้ มีอะไรแนะนำอีก เทคโนโลยีป้องกัน เพิ่มการป้องกัน ผมว่าผมใส่อันนี้ก่อนแล้วกัน มัน4ชั่วโมง 5ชั่วโมง พอสักพักก็จะนอนแล้ว ให้มัน มีเวลาเยอะ กระตุกเลย รายละเอียดมันเยอะ ลง แม่ง โอ้ย กระตุก พอนอนนะ ทุกอย่างเต็ม ต้องมากด เสียงรถ โอ้ย frame rate ตกวะเนี่ย รับ รับ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรให้ทำ ตอนนี้เหล็กมันเหลือเท่าไหร่แล้ววะในเหมือง ดูได้ปะ ดูไม่ได้ เนี่ยคนงานจะหมด เหลือแค่ต้องการเหรียญเนี่ย ต้องการไอ้เหรียญที่ระลึกอะ แล้วในนี้ก็ไม่มีให้เปิดด้วย อ๋อ มีนี่ โธ่ อัพเลย อัพแทงตัวไหนดีวะ แทงโลกแข็งแกร่งชื่นชม สุดพลัง แทงผนังเหล็ก จู่โจม damage เดียว อัพตัวนี้แหละ ไม่ใช่เลื่อนขั้น ก้าวหน้า 500 ใช้ 500 ก็กดไปเลย ใช้ item แล้วกูไปกดใช้ทั้งหมด เรียบร้อย เวล30รับต้นตีนนั่นแหละ โอเค แยกย้ายก่อนคุณ เจอ part หน้า แล้วเจอกัน บาย